สวัสดีครับ FC กะมื้อนี้กะเอาความรู้มาฝาก FC การดูแลสวนยาง2ปี3ปีเนาะครับเนาะส่วนนี้กะเป็นยาง 1,600ธรรมดาเนาะครับอายุ2ปีครับ2ปีครึ่งครับปีใหม่เข้า2ปีครึ่งเนาะครับเนาะเบิ่งความใหญ่ รอบเอิกครับ วัดรอบ กำครับ ความสูงกับมันเอิกเนาะครับเนาะ กำนะครับกำหยะนะครับ ความใหญ่เนาะครับเนาะยาง2ปีครึ่ง 1,600ครับ FC แล้วความรู้มื้อนี้ก็ เป็นการ ไถเก็บความชื้นครับ เป็นการไถเก็บความชื้นปลายฤดูฝนเนาะครับเนาะ ก็ใน การเก็บความชื้นนี่ก็ เป็นพื้นฐาน ต้นๆของการดูแลสวนยางปลายผลไว้แล้วเนาะครับเนาะคือเราต้องไถเก็บความชื้นครับ ก็ได้ขึ้นมาไถ เพราะว่า ก็ถือว่าโชคเข้าข้างครับ หลังจากได้ ปลูกหมากสลีไปมันก็บ่มีโอกาสไถเก็บความชื้นปลายปีครับพอดีเก็บหมากสลีแล้วก็ ฝนเกิดมาตกครับตกเบิดคืน เฮ็ดให้ดิน กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้งเฮาก็เลย มีโอกาส ได้ไถ เก็บความชื้นครับก็คือเป็นการ ไถเข่าเนาะครับเนาะไถเข่าเงาครับเก็บความชื้นเข่าเงาครับปลายฝนคือการไถกบเข่าเงาเนาะครับเนาะ เข่าเงาเข่าโค่นมันนี่ครับ สำหรับการเก็บไถเก็บความชื้นนี่มีดีจังใดเนาะครับเนาะ มันก็ซอยให้ ดินเฮานี่ แห้งช้าลงไปอีกครับถ้าเฮาปล่อยไว้นี่ครับ ปล่อยไว้จังซี่นี่ครับแห้งเร็วครับ บ่พอ15มื้อ20มื้อนี่แห้งเลยครับ แต่ถ้าว่าไถ ได้พรวนไถ ในดินแตกดินร่วนซุยนี่ครับดินแตกละเอียด ขึ้นมานี่ มันสิซอยให้ดินเฮานี่ นานแห้งเนาะครับเนาะไปอีกเป็นเดือน2เดือน มันก็ตามความคิดของผมเนาะ ถ้าดินเฮา ตีละเอียดแตกไถนะครับ เวลาหมอกลงเนาะครับเนาะ ดินตัวนี้มันจะดูดหมอกครับมันจะดูดน้ำจากหมอกนะครับเนาะ แล้วมันก็เฮ็ดให้ดินนานแห้งครับสำหรับผมวิจัยออกมา แต่ถ้าว่าตอนที่ไปอบรมกับสกย.เนาะครับเนาะเขาก็แค่บอกว่าให้ไถเก็บความชื้น ต้นยางจะสมบูรณ์นะครับ เขาก็บอกแค่นั้นครับแต่ผมมาวิจัยเอาเองก็คือว่าการไถเก็บความชื้นนี่ ดินเฮาสิแตกละเอียดนะครับเนาะเวลา ตี 4ตี 5 6 ทุ่มหมอกนะครับหมอกที่ลงมาจับใบไม้ตามใบหญ้านะครับ มันก็จะโดนดินตัวนี้เฮาดูดซับ เอาน้ำหมอกลงไปเฮ็ดให้ดิน แห้งช้านะครับเนาะ ในเมื่อดินแห้งช้าครับ ต้นยางเฮาก็สามารถได้ เก็บเล็มความชุ่มชื้นตรงนั้นเอาไปเลี้ยง ลำต้นนะครับเนาะ พอได้เก็บได้เล็ม อาจจะชุ่มชื้นบ่แห้งกับพอได้ประทังชีวิตบ่ให้ สุดตัวในฤดูแล้งครับก็พอประทังชีวิตให้ยึดให้ ความคงความสมบูรณ์ไว้ พอเวลาฝน เดือน6ตกมาก็คือ ปงยอดแตกกิ่งสาขาต่อไปเลยครับ ถ้าหากว่าต้นยางเฮาในฤดูแล้งทรุดโทรมครับเนาะ พอเดือน6ฝนตกมา เพื่อจะ เตรียมตัวเพื่อจะตั้งโต หลังจากที่ทรุดโทรมแล้ว กว่าจะตั้งโตก็ใช้เวลาเป็นเดือนเดือนครึ่งนะครับเนาะกว่าจะแตกยอดได้ แต่ถ้าว่าต้นยางเฮาช่วงฤดูแล้ง บ่เกิดอาการทรุดโทรม ยืนตั้งโตไว้ฝนตกมาคือแตกยอดพุ่งจวดเลยครับ FC มันก็จะเป็นได้ขอได้เปรียบนะครับเนาะ แบบว่า ไปได้ดีครับ ฝนตกมาคือว่า7มื้อ15มื้อนี่แตกยอดไปเลยครับถ้าต้นยางเฮา บ่ทรุดบ่โทรมในช่วงฤดูแล้งเนาะครับเนาะ มันก็มีข้อดีครับ ก็ ในข้อดีในครั้งนี้ก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเนาะฝนก็มาในถึกช่วง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำโอ้ยยากข้าวยากน้ำบางคนก็ ฝนห้ำข้าวเนาะครับเนาะ แต่สำหรับผมก็ได้ทั้งได้อย่างเสียอย่างนะครับเนาะฝนห้ำข้าวแต่ว่ามาห้ำสวนยาง ก็ได้มีโอกาสมาปรับปรุงดูแลสวนยางนะครับเนาะ ก็ถือว่า ขอบคุณฟ้าฝน บางคนก็ โกรธเครียด <laughs> ห้ามเขาห้ามน้ำคนเนาะครับเนาะฝนมาถึงช่วงคักปีนี้ เอาละครับ FC มันเป็นอันคลิปนี้ก็เป็นการ ดูแลสวนยางปลายฝนเนาะครับ ไถเก็บความชื้น ถ้าไผมี ข้อสงสัย อยากสอบถาม เกี่ยวกับ การดูแลสวนยางการใส่ปุ๋ย ฝนมีดการกรีดเนาะครับแม้กระทั่งว่า อยาก คัดเลือกสายพันธุ์ใดนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ มีข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับการดูแลสวนยาง ให้คอมเมนต์เข้ามาครับ แต่สำหรับ ยางแปลงนี้ของผมก็ถือว่า ผ่านสวยงามครับ เป็นแปลงยางแปลงนี้นะครับเนาะเป็นแปลงยางปลูกซ้ำแปลงเดิมนะครับ หมายความว่าอย่างไรครับ นะครับ FC มองมันไถบ่ละเอียดก็มีนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นตอยางครับคือผมได้โค่นยางส่วนนี้ขายนะครับเนาะ โค่นยางส่วนนี้ขายก็เลย ปลูกซ้ำใหม่ครับ ก็ได้2 ปีแล้วครับ FC สำหรับส่วนนี้ครับ ก็ ถ้าถ่ายคลิปนะครับเนาะก็จะพาเบิ่งบรรยากาศอีกจักหน่อย ครับ ว่าต้นยาง2 ปีครึ่งนี่ใหญ่ขนาดใดแล้วครับต้นนี้นะครับเนาะเมื่อกี้เบิ่งต้นนั่นเมื่อกี้ก็เบิ่งต้นนี้ครับ ระดับเพียงเอิกผมเนาะครับเนาะ ก็นี่ก็กำให้เบิ่งโอ้ มัน สิได้2กำไม่ได้ครับนี่ สิได้สองจับนิ้วซี่ได้ครับนี่ปึ๊บครับ สิได้2จับนิ้วซี่แล้วครับ เอาพาเบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อ FC มือใหม่ยังบ่ได้ เข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถเบิ่ง ใน playlist การดูแลสวนยางของช่องผมได้นะครับ playlist นั่นก็มีเกือบ100คลิปแล้วครับการดูแลสวนยางทุกๆอย่างนะครับเนาะ ต้นนี้ครับ ครับเพียงเอิกเนาะครับเนาะเพียงเอิกกับเม็ด20เนาะครับ นี่ครับ2จับอีกแล้วครับสี่2จับแล้วครับ โอ้ การยังสิมาไถหลำเนาะครับเนาะ เฮ็ดคลิปอัดความรู้ให้ FC มือใหม่ก่อน ครับมาเบิ่งต้นนี้โบ้ต้นนี้คืออ้วนเองเล่งแท้ครับ โอ้โทษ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  ต้นนี้ใหญ่ดีครับ อ๊อฟ โอ้ สูสี2จับนิ้วซี่แล้วเลยครับนี่ ประมาณนิ้วซี่ของกันมันก็20เซนนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้มันจะอาจจะได้30เซนได้เลยครับ วัดรอบตัวนี้ โอ้ อ้วนอ้วน นี่ครับ FC ตัวนี้ก็อ้วนครับ2 ปีครึ่งก็ใหญ่ขนาดนี้ก็ ความหวัง จะได้กรีดรอบ2ก็คงจะเหลือยังบ่ไกลนะครับ ผมว่า6 ปี ปลายปีที่6นี่บ้า อาจจะได้เปิดกรีดกับยางแปลงนี้ ครับ20ไร่ นะครับ 1,600ธรรมดานะครับ เป็นการปลูก7 คูณ 3นะครับ ระหว่างต้นนี่3ระหว่างร่องนี้7นะครับ FC เอาละครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ